ไปดูฝั่งพลังประชารัฐกันบ้างนะครับ คุณประวิตรเนี่ยเรื่องของการจะไปจับสลาก เพื่อแบ่งเขตเลือกตั้ง โดยเฉพาะในมุมปาร์ตี้ลิสต์เห็นว่าคุณประวิตรจะลาครม.ไปเลย
ใช่ครับเพราะว่าช่วงจังหวะที่เปิดรับสมัครกันเนี่ยนะครับมันตรงกับ วันประชุมครม.
ครับ
วันที่ 4 เมษายนคือวันที่ 3 เมษายนเนี่ยจะไปในส่วนของการเปิด
สสเขต
ตัวใช่สสเขตส่วนวันที่ 4 เองเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้ววันนั้นเนี่ยแต่ละพรรคก็ต้องมีการเสนอเรื่องของแคนดิเดตนายกด้วยแล้วมันตรงกับการประชุมครม.ก็จับจ้องกันว่าเอ๊ะวันนั้นเนี่ยคณะรัฐมนตรีอาจจะลากันหลายคนหรือเปล่าเพราะว่าหลายท่านเองก็จะลงสสกันด้วยเนี่ยนะครับซึ่งพลเอกประวิตรก็บอกแบบนี้ครับบอกว่าเดี๋ยววันที่ 4 เมษายนที่เปิดรับสมัครสสบัญชีรายชื่อจะเดินทางไปด้วยนะครับจะไปจับเบอร์เองเลยผู้สื่อข่าวถามว่าได้ฤกษ์เวลาที่จะเดินทางไปหรือเปล่าได้วางเอาไว้หรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าก็ไปเวลาที่เขาไปกันก็ถามต่อครับว่าต้องลาราชการด้วยหรือไม่เพราะว่ามันตรงกับวันประชุมครม.พลเอกประวิตรบอกว่าก็ต้องลาสิถามต่อครับจะมีการเปลี่ยนลำดับว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อใหม่หรือเปล่าในส่วนของพลังประชารัฐพลเอกประวิตรบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะว่าทำ primary vote ไปแล้ว
คือในมุมของพลังประชารัฐเนี่ยคุณวิรัตก็ออกมาบอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยจะไปวันที่ 4 คือสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยพลเอกประวิตรไปแน่ไปตั้งแต่ช่วงเช้าเลยที่อาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเขตดินแดงนะครับแล้วในส่วนของวันที่
ครับ
3 ที่เปิดตัวสสเขตเนี่ย ให้สสเขตก็แบ่งกันไปในแต่ละจังหวัดใครดูแลจังหวัดไหนก็ไปจังหวัดนั้นนะครับ
คือตอนนี้พรรคการเมืองเหล่าบรรดาแกนนำหัวหน้าพรรคอะไรต่างๆในวันนั้นเนี่ยก็ต้องไปแน่ๆโดยเฉพาะ
วันที่ 4 เนี่ยน่าจะคับคั่ง
ใช่เนี่ยนะครับอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าจะไปก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็เห็นว่ายื่นเตรียมยื่นลาราชการวันที่ 3 เมษายนเอาไว้ด้วยซึ่งวันที่3เนี่ยอย่างที่บอกเป็นวันแรกของการรับสมัครสสเขตนะครับก็เห็นว่าจะ ไปส่งผู้สมัครด้วยแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดไหนในวันที่ 3 เมษายนนะครับกำลังพิจารณาอยู่กำลังคิดอยู่ส่วนวันที่ 4 เมษายนนะครับก็จะต้องไปยื่นสมัครสสบัญชีรายชื่อด้วยตนเองเพราะต้องไปจับเบอร์พรรคเองจะไปช่วงเช้านะครับเนื่องจากตรงกับวันอังคารก็ไม่รู้ว่านายกจะพิจารณาให้มีการเลื่อนการประชุมครม.หรือไม่แต่จากการที่หารือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็มีในส่วนของรัฐมนตรีแล้วก็บางคนก็เป็นหัวหน้าพรรคด้วยเนี่ยบอกว่าต้องลาไปต้องไปจับเบอร์กันเองอ่ะเนี่ยนะครับแล้วถ้าไปวันนั้นเนี่ยไปตอนเช้า 9 โมงก็คงกลับมาไม่ทันประชุมครม.แล้วถ้ารัฐมนตรีเป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็ต้องลาก็เชื่อว่าวันนั้นประชุมครม.อาจจะไม่ครบองค์ประชุมอาจจะเลื่อนเป็นช่วงบ่ายอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนายกนะครับ
ครับสรุปนายกว่าไงรัฐมนตรีลาเยอะแบบนี้นายกบอกว่าถ้าจะไปลงพื้นที่หาเสียงก็ลาไปก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าองค์ประชุมครม.ครบก็ประชุมได้ภาระแต่ละคนไม่เหมือนกันจะไม่เกิดช่องโหว่แต่ตัวเองเนี่ยนั่งหัวโต๊ะก็ต้องทำให้มันครบให้ได้แกพูดอย่างนี้นะแล้วตัวแกเองจะไม่ลาบ้างเหรอนะฮะนักข่าวถามไหมเมื่อถามว่าคุณอนุทินเนี่ยมีข่าวว่าคุณอนุทินจะยาลาวเลยยาลาวลายาว1 เดือนเต็มพลเอกประยุทธ์บอกไม่มีไม่เห็นมาลาเลยลาเป็นครั้งเป็นคราวก็แล้วกันนะฮะเมื่อถามว่านายกจะลากับเขาไหม นายกก็บอกถ้าจำเป็นก็ต้องลาแหละนะครับมันคนละบทบาทกัน แล้วก็ถามถึงว่าพลเอกประยุทธ์ทำไมไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่งพลเอกประวิตรเขาก็ลงนะพลเอกประยุทธ์ก็บอกบ่ายเบี่ยงนะครับไม่ยอมชี้แจงเรื่องนี้นะฮะ
มีกระแสข่าวเหมือนกันว่าคุณอนุทินจะลาเดือนเมษาทั้งเดือนเลยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายท่านมีหมวกหลายใบก็ถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นปัญหาเกรงว่าจะทับซ้อนกันในเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยก็ต้องระวังกันก็ต้องลาราชการนะครับ
ครับ